เอาครับพี่น้อง ก็เนื่องจากบ่าวไก่สารคามก็ติดงานด่วนพี่น้อง มีคนไข้มีผ่าตัดด่วนก็เลยมื้อเช้านี้ มาบ่ทันเพิ่นครับ เลยบ่ได้เก็บช็อตเด็ดครับพี่น้อง แต่ว่าก็ เห็นว่าหมานอยู่พี่น้อง
ที่แรกปากกาสำคัญละ
ครับ ก็นี่เป็นบ่ออ่า บัตร หนึ่งพันห้าร้อยพี่น้อง หารสามสิบเซียนครับ <laughs> มื้อเช้านี้ โอ้เสียดายอยู่พี่น้อง มาบ่ทันช็อตเด็ดครับ
รถน้ำแข็งมาแล้วเด้อ
อ้าววันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศ ช่วงสุดท้ายแล้วพี่น้อง ก็เซียนแหก็พากันสิพากันขึ้นแล้วครับ
บอกใครได้บอกใครได้ เดี๋ยวจ่ายจ่ายนะเดี๋ยว
เดี๋ยวเฮาก็สิไปชมผลงานแต่ละเซียนแหครับพี่น้องว่าได้หลายบ่ครับ เดี๋ยว
เธอเธอเธอเจนี่เจนี่ปลาบอลเนี่ย
บอกมัน เอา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 บนให้จักถุงนะ
ไปเดี๋ยวเราไปชมผลงานกันครับ ว่าแต่ละเซียนแหได้ หน่อยได้หลายส่ำใดครับผมกับบัตรราคาหนึ่งพันห้าร้อยครับพี่น้อง
เอากระโดดขามมาคือเก่า
นี่พี่น้อง สบาย <laughs> นี่พี่น้องก็ ก็มาช่วงสุดท้ายครับพี่น้อง
วันนี้เราไม่ได้เอามาเอาลูกปลาพัดปลานะปล่อยแล้ววันนี้
<laughs> นี่ครับพี่น้อง พอมาช่วงท้ายเขาก็สิมาชมผลงานพี่น้อง เซียนแหเพิ่นได้หน่อยได้หลายส่ำใดนี่ปลาบ่ครับ
สวัสดีครับ
บ่บ่
เอ้า
มาแต่มาบ่ครับ
ครับติดงานด่วน <laughs> งานด่วนโอ้นี่พี่น้อง โอ้ก็โหใหญ่ก็มีพี่น้อง นี่ครับ เก็ดหมานบ่ตา นี่ฮะ โอ้ก็โหใหญ่พี่น้อง โอ้โหกับสวาย
เอิ้นปลา เอา ตัวมันไม่ได้ปลา
โอ้กับสวายครับ นี่ก็สวายอ่ะนี่เป็นเจียวขึ้นเทแล้วพี่น้อง นอกน้ำแข็งครับ
มันไปของอันนั้นเนี่ย ของเขาถาม เอาเที่ยววัน
เอาแค่ผมก็สั่น
สวาย
หนูคือบ่นี่ออกก่อน
สวายกับตะเพียนพี่น้อง
โอ้ได้ไรอยู่ ไม่ได้ทอดนี่ทำนี่ ได้พ่อสิบโลว่ะ เอาเอาเอาขึ้นมาหลบยัง
เที่รถ
นะขึ้นมาเที่ยนี่
ยอมขึ้นไปเที่ยวได้บ่
เออขึ้นมาเที่ยเลยเอาเรียกออกก่อนเนี้ย
มันเอาออกบ่ได้
บอกว่าได้บ่เลย
<laughs> ติดเงียงติดเงียงสบาย สบายนะเอาพี่น้องเอาขึ้น ขึ้นเทครับ นี่พี่น้องอีกอันนี้จักเจ้าครับนี่
เจ้าเดียว
โอ้เจ้าเดียวสามถุง
คนละ
โอ้
คนละถุง
โอ้ <laughs> สบายพี่น้องสบาย สวายตะเพียน แล้วก็ นวลจันทร์พี่น้องครับ เสียดายอยู่พี่น้องเมื่อเช้านี้ มัน บ่ได้มาถ่ายช็อตเด็ดเนื่องจากว่าบ่าวไก่สารคามก็ติดงานด่วนครับพี่น้อง ครับ เอา กล่าวบรรยากาศช่วงสุดท้ายนี่แหละให้พี่น้องได้รับชมครับผม <laughs> อันนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นบ่อตกปลานะครับพี่น้อง เป็นบ่อตกปลา ก็อยู่ใกล้ๆบ้านบ่าวไก่เนี่ยครับบ้านบ่าวไก่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปดีประมาณ สามร้อยเมตรพี่น้อง นี่ครับ ก็มันอยู่ใกล้พี่น้องก็เลยมาเก็บบรรยากาศให้ชมครับผม สวย โอ้ พี่น้อง สวายก็สิ เจ็ดแปดโลนี่พี่น้อง จระเม็ดก็มีครับผม นี่เจ้า โอ้อันนี้มี กระโห้นะพี่น้อง นี่ฮะโอ้ โอ้โห โอ้นวลจันทร์โตงามพี่น้อง รุ่นนี้ติดเบ็ดคือสิดึงดีว่ะ <laughs> ปลาจีน เจ้ากระโห อ้วนดีขนาดครับพี่น้อง เอา ยังถืออยู่พี่น้อง <laughs> นะฮะ อ่าก็ยังถืออยู่ครับ ก็เป็นสวายครับพี่น้อง อืม แต่ โอ้นี่พี่น้อง ผลงานครับ โอ้ก็สวายพี่น้องบิ๊กวาย กับตะเพียน ว่าได้กับโหป่ะครับ
ได้ตัวนี้หน่อยตัวนึง
เดี๋ยวนะ เออ นี่ครับพี่น้อง บิ๊กวาย ประมาณเจ็ดแปดโล
ประมาณ
จระเม็ดก็มีพี่น้อง
ปลาจระเม็ด หน่อยตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ไปซื้อ
<laughs>
มันรุ่นเพิ่นเทศก็ยังมีแต่ตัวส่ง คล้ายๆอยู่
เข้ามาบ่ทันช่วงเช้าครับ เดินเบิ่งบรรยากาศนี่แหละครับพี่น้อง
ที่ทาง เป็นน้ำ
เอาน้ำมาใส่ค่ะ
เป็นเข่งเลยพี่น้อง
เฮ็ดแค่ตัวข่อยคันบ่ใส่มันเหลือ
นี่ ตัวใหญ่ที่สุด
พ่อเฮ็ดสมดีๆพี่น้องปลาตะเพียน
นั่นเอายืมกะละมังน้ำบอมเหี่ยว เอากบถังข้าวเหนียว บ่ได้ใส่น้ำกินแล้วก็เด้
สวายพี่น้อง
เอากบ
บิ๊กวาย
ได้ตัวใหญ่ๆมีแต่ตัวใหญ่ๆอยู่กระมูอยู่
แต่บนปลาบึกเนาะ พี่น้อง ส่วนมากปลาตะเพียนพี่น้องตัวงามครับ
ยกขึ้นดีๆ อีกหลายครับที่ตั้งใจ
โอ้เหลืออีกหลายว่าซั่นพี่น้องโอ้นี่ตะเพียนครับ ได้กระโห้วะครับ
ไอ้กระโห้น้อยมันกระโห้ใหญ่อยู่
โอ้หน่อย
<laughs>
อ่าเราชมเป็นผลงานครับ
ไม่เจอบ่บอมไปแล้ว โอ้ยเดี๋ยว
บ่ฮู้เอาใส่ถังบ่
โอ้ก็โหใหญ่พี่น้อง
ตาไปไป ไหนบอกหาหมด เลือกแห
โอ้บิ๊กวายพี่น้อง
ไออัดน้ำแข็งไออัดน้ำบ่ได้ น้ำที่แม่สูบสูบ
ใกล้ดอกมันบ่แดด
<laughs> โอ้พี่น้องบิ๊กวายครับ
อัดอัดพอไหมที่แหละบอม เห็นบ่
บอกว่าทุกอย่าง
บิ๊กวายตัวนี้ใหญ่พี่น้องประมาณสิบโล
ให้มันบอม เฮ้ยเห็นบ่พ่อบอม ไหนล่ะบัดนี้
อุ่นไปอยู่ในปลาอยู่ในกระสอบมันเลยไป อุ่นอยู่ในกระสอบอยู่เลยบอม
เอาแพ
อุ่น
ใส่เอา
เห็นปะ เออเอาเรือไปใส่เอา